ตอนที่มาเมืองไทยแล้วบางทีเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยน้องคนนั้นจากมิวสิกวิดีโอหรือน้องคนนั้นก็เริ่มมีนิดนึงแล้วเราก็จะแบบว่าเฮ้ย เราดังเหรอ เอ็ม วี จะไม่ค่อยมีการพูด <laughs> จะชอบมากเข้าทางเลยค่ะ นั่งร้องไห้ในรถ <laughs> นั่งร้องไห้ในรถเพราะแบบแบบเกรงใจทุกคนมากเพราะเราใส่มากแล้วหลงทางด้วยก็เลยแบบนั่งร้องไห้ในรถแล้วก็แบบให้คนมารับ อันฉี่มาหรือเปล่าแล้วแบบประมาณแปดเดือนกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมถึงเวลานะคะที่จะมาย้อนถึงช่วงเวลาดีๆในเมื่อครั้งที่แบบทุกอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ง่ายขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นมันอาจจะทำให้รู้สึกลำบากเหลือเกินแต่เมื่อมองย้อนกลับไปมันมีความสุขทุกครั้งกับ Once Upon a Good Time แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นหนึ่งคนที่แบบ ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะมีแต่คนรักเขาคือเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ likeable ที่สุดที่เคยเจอมาแล้วก็หลังจากการไปสอบถามเพื่อนฝูงเนี่ยทุกคนเขาจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงแบบสวยจากเนื้อในอ่ะโอ้
อ๋อ
สวยจากข้างในจริงๆนี่คือพอลล่า เทเลอร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากเนื้อในค่ะ
<laughs> นั่นเองถามเติ้ลถามโอปออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าปกติเวลาอย่างสมัยตอนถ่ายเนื้อคู่เงี้ยคุณจะมีกระตะกร้าใบใบหนึ่งหนึ่งป่ะพร้อมกับขนมต่างๆเนาะ
ก็จะมีอาหาร
อืม
อาหารแล้วก็ก็ขนมอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะบางทีเราอยู่อ่ะอยู่ที่กองตลอดแล้วเราแบบเออ
เออ
ไม่ได้อยากกินอาหารกองตลอดก็อยากมีแบบของเราเอง
อืม แล้วก็หิ้วไปอย่างเงี้ยถามจริงๆแล้วคนกินจริงเนี่ยเป็นเราหรือเป็นทาง cast castmate เรา
ก็แบ่งกันได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> แบ่งกันได้ค่ะ
ใช่ไหมเอออ่ะเอ็นดูจริงๆจริงๆในเรื่องแบบคุยกับพลาเยอะเลยเพราะว่าที่ผ่านมาไปนั่งไล่ดูสิ่งที่เคยทำมาเนี่ยเยอะมากมัน
เยอะมากค่ะ <laughs> เยอะมากค่ะ
เนาะ จริงเออซึ่งเดี๋ยวจริงๆเร็วๆนี้เดี๋ยวเรากำลังใครที่แบบคิดถึงการแสดงของพอลล่าเดี๋ยวกำลังจะได้ได้ดูกันแล้วหลังจากที่ไม่ได้มีแบบเป็นภาพยนตร์เป็นเรื่องเป็นราวมากี่ปีนะ
เป็นสิบปีแล้วค่ะ
สิบปีเลยฮะ
นานมากนานมากค่ะ
เออ ถามจริงคิดถึงปะ
คิดถึงแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบเหมือนบางทีจังหวะไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือได้ก็เลยแบบ
เออเออเออ
ได้มาเจอกันอีกรอบ
เออ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวจะคุยกัน มาเดี่ยวกำกับด้วยเชื่อว่ายังไงก็ต้องดีหนังเรื่องแรกของพอลล่าคือเก้าเก้าเก้าต่อติดตายถูกปะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ซึ่งอันนั้นผู้ชายเต็มไปหมดเลย
ก็มีผู้หญิงด้วยนะ
ก็คือหนึ่งก็คือก็คือพอลล่าใช่ปะตอนนั้นตอนจำตอนเข้าไปในกองหนแรกเลยนะว่า
ใช่ค่ะ
มันมันงงปะวะ
งงไหม ไม่ได้รู้สึกงงเพราะว่ามันเป็นเหมือนแก๊งแก๊งแบบวัยรุ่นเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันก็เลยไปกองแล้วเป็นอะไรที่สนุกตอนนั้นมีแบบลิต้าคิวโก้มีแบบหลายคนมากก็ก็สนุกดี
ฮะฮะ เออเออ เออ มันแล้วบรรยากาศการแบบการไปถ่ายทำภาพยนตร์จริงๆอะไรเงี้ยเราเราเราได้มี ในหัวนะว่าอุ๊ยภาพมันควรจะเป็นอย่างนี้แล้วไปเจอจริงๆแล้วแบบอุ๊ยตาย ไม่ใช่ว่ะ
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากตอนนู้นกับตอนนี้คือสมัย ตอนนู้นอะ
อืม
ฟิล์ม
อ๋อตอนนั้นยังถ่ายแบบฟิล์มอยู่เหรอ
ถูกต้อง ยังเป็นฟิล์มแล้วบางทีแบบม้วนๆเออหรือว่าเหมือนกับว่า
เออเออเออ
จะ take เหมือนจะซ้อมเรื่อง take มากขึ้นตอนนี้คือแบบก็อัดไป
เออเออ
you know เป็นแบบดิจิ
เออเออเออ
ต่างกันมากเลย
<chuckles> แต่สมัยก็ก็ยังเป็นยุคที่กล้องตัวเดียว
<laughs> ถูกต้องค่ะ
ถ่ายไหลถ่ายไหลถ่ายไหลช็อตคืออย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องค่ะมันก็จะนานขึ้นใช
เออเออ่ แล้วเรื่องแรกออกมาผลออกมาเป็นอย่างที่คิดไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้ตอนนั้นเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเราเพิ่งกลับมาเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบ เหมือนเราไม่ได้ซึมเหมือนเราไม่ได้ทำงานไปแล้วซึมซับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสมัยก่อนพระราชบินมาถ่ายแล้วก็ไปเลยไม่เคยแบบเปิดทีวีแล้วเห็นตัวเองไม่เคยแบบ
อ่า อ๋อเหรอ
คือไม่เคยได้ทำอะไรตอนที่พระมาถ่ายหนังเรื่องเก้าเก้าเก้าคือพระบินมาถ่ายหนังแล้วเราก็ไม่ได้มี expectation ว่าเราจะต้องเจออะไร
อืมอืม
คือแบบไม่รู้เรื่องไง
ตอนนั้นแล้วตอนนั้นอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนั้นพระอยู่ออสเตรเลียแล้วพระเพิ่งกลับมาแล้วได้หนังเรื่องนี้
เหรอ
ใช่ค่ะ
มัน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 ได้เพราะยังไงอ่ะคือก่อนหน้านั้นเรามีโฆษณามาประมาณหลายอันใช่ปะ
ถูกต้องค่ะเรา เราถ่ายโฆษณามาเอ่อเล่นมิวสิกวิดีโอถ่ายละครแบบเล็กๆที่แบบเหมือนแบบแค่บทนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาได้เรื่องนี้
ค่ะ อ่าอ่า เออก็ต้องบินไปบินมาอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนตอนเด็กๆเราจะกลับมาทุกซัมเมอร์
อ่าก็มาทำงานแล้วกลับไปเลยเอาแสดงว่าตอนนั้นน่ะเธอก็ไม่ได้ทำการเช็ค
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
feedback ตัวเองสิว่า
ไม่รู้เรื่องเลยไม่ไม่เคยเปิดดูตัวเองในทีวีไม่เคยมีใฝ่ฝันไม่ไม่รู้ตรงโลกตรงนี้เลยแค่รู้สึกว่าอุ้ยได้ไปแต่งหน้าทำอะไรเขาบอกให้ยิ้มตรงนู้นทำแบบนี้เอาสนุกดี <laughs> เราไม่รู้เรื่อง
เออ <chuckles> เออ เออเออ อันนั้นคือ high school ป่ะฮะ
High school ค่ะ
หรอตอนตอนตอนเป็นนักเรียนที่ตอนเป็นเด็ก high school ที่ที่ออสเตรเลีย เราจัดกลุ่มว่าเราเป็นเด็กประเภทไหนอ่ะ
พละเหรอคะ
เออ
เออ มันจะมีแบบไหนบ้าง like
มันแบบอย่างเช่นเป็นเด็กเนิร์ดเป็น class clown เป็นเด็กกิจกรรม
พล พลาเป็น Miss Congeniality ค่ะถูกต้องค่ะชนะรางวัลด้วยนะ
เหรอ
Year ten เขามีประ
เขามีจริงป่ะ
เขามีแต่ว่าทุกโรงเรียนก็เหมือนแบบจัดขึ้นมาว่าใครได้อะไรอย่างเนี้ย
โดยการโหวตจากเพื่อนฝูง
ใช่
อุ้ยแสดงว่าความสวยจากเนื้อในของพอลล่าเทเลอร์นี่มีมาตั้งแต่ <chuckles> เด็กเหรอ เหรอฉันดีจังแล้วไปรู้ตอนไหนว่าวิ เฮ้ยคนมันรู้จักเราแล้วเหมือนกันเนาะ
ตอนที่มาเมืองไทยแล้วบางทีเขาก็จะบอกว่าโอ้ยน้องคนนั้นจากมิวสิกวิดีโอหรือน้องคนนั้นก็เริ่มมีนิดนึงแล้วเราก็จะแบบว่าเหมือนถ้าเขาเรียกชื่อเราหรืออะไรก็จะแบบเหมือนแบบเฮ้ยเรียก my name
อืมอืมอ่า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 
เราเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มี
แต่ว่า moment ที่มันรู้สึกอุ๊ย แบบเราสามารถที่จะเรียกตัวเองว่าแบบเป็น star ได้แล้วเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ย
จำได้จากหนังเรื่องเอ่อ Sex Phone ไม่รู้ตั้งนานจนรู้ไหมอะไรที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยดังเหรอ
<chuckles>
<laughs> เราไปจองร้านอาหาร
เออ
<laughs> แล้วแบบว่าเพื่อนมาจากต่างประเทศแล้วเขาอยากกินสเต็กแล้วเขามีคนบอกว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วก็โทรไปแล้วบอกว่าขอจองได้ไหมคะ สี่ที่นั่ง whatever เขาบอกว่า เต็มมากแต่ว่าเดี๋ยวลงคิว you're แบบคิวที่สี่ whatever อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกอ๋อได้เดี๋ยวฝากเบอร์เผื่อมีใครยกเลิกแล้วแป๊บนึงเขาก็โทรกลับเลยบอกว่าพอลล่าเทเลอร์เหรอ
อ่าอ่า <chuckles>
ได้เลยแล้วก็แบบเฮ้ย
เฮ้ย
เราดังเหรอ มาจากจุดนั้นเลยค่ะจากร้านอาหารนั้น
อ๋อจริงเหรออ๋อ
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก
ได้รับการลัดคิวจากร้านร้านสเต็กตรงนั้น
อร่อยมากค่ะแซก
เออเซ็กโฟนขึ้นกับสาวข้างบ้านเนี่ยมันเอางี้มันดังเบอร์ไหน
ก็คือก็เปลี่ยนชีวิตเราเลยก็หลังจากนั้น
เออเอออย่างไรบ้างอย่างไรบ้าง
ก็หลังจากนั้นเราก็ได้งานมาตลอด
อ่าฮะ
ใช่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้งานทุกวันนี้ค่ะ
อืม ยังยังยังจำตอนตอนถ่ายเรื่องนั้นได้เปล่าว่าว่าบรรยากาศหรือว่าหรือความสนุกของตอนนั้นมันคืออะไรบ้างอะ
ก็สนุกมากแล้วเราจำได้เราเล่นกับพี่ภูซึ่งพ่วงกับแล้วก็สนิทกับเขาแล้วก็กับบีม
ค่ะครับ
ก็ ทั้งเรื่องนี้ก็จะมีเหมือนแบบบินไปออสเตรเลียนู่นนี่นั่นแต่จำได้เหมือนแบบชอบกัดกันกัดกันตลอดเลย
เออ กับกับพี่บีมเหรอ
ใช่ตลอดเลย
ทำไมฮะ เหรอ
กันตลอดเลยไม่รู้ทำไม
คุณบีมกวีนะเนาะแต่บางที่แซวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ถูกต้อง
เออ อย่างอย่างเอาจริงๆเรื่องเรื่องเรื่องเนี้ยก็จะมีความเป็น romantic comedy ใช่ไหมฮะเอา
ใช่ค่ะ
comedy หน่อยหรือ comedy สัก
ใช่อ๋อแล้วพระจำได้ตอนนั้นตอนนั้นเราก็
หนักหน่อย
ยังบินไปเมืองนอกบ่อยๆแล้วพระจำได้พี่ภูก็จะ คุยกับพระแล้วแบบว่าเหมือนตอนเริ่มถ่ายแล้วแบบพระกลับไปเลยวันนี้พูดไม่รู้เรื่องเลย
เหรอ
<laughs> จำได้
จริงเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่วันนี้แบบ
เออ
พระพูดอะไรออกไปแล้วแบบเหมือนแบบต้องซับอะ <laughs> คือแบบไม่มีใครฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ คือหมายถึงพูดภาษาไทยไม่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  get เหรอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
จริงๆช่วงแรกๆเป็นปัญหาวะ
ก็เป็นปัญหาแล้วยิ่งยิ่งถ้ามันเป็นช่วงไหนที่เหมือนเราไปเมืองนอกมาแล้วเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้แล้วมาวันมากองวันลงขึ้นอ่ะพี่ภูจะแบบเออพละ
เออ
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
เหรอ ไม่ครับคุณแดนเขาเขาเคยเขาเคยมาแซวเลยมาว่า กับนางเอกที่คุยกับนางเอกเนี่ยก็พูดไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ
เพราะว่าสองคนนั้นน่ะเอ่อบีมกับพี่ภูเขาก็จะแบบพูดกันแบบเขาพูดอะไรอ่ะ เขาพูดอะไรอ่ะ
เอางั้นระหว่าง sex phone เดี๋ยวขอขอถามอันนี้ก่อนเพราะว่าเห็นอยู่ข้างหลังนั่นน่ะคือจริงๆอ่ะภาพภาพพอลล่าเนี่ยจะเป็นก็จะเป็นผู้หญิงน่ารักอะเนาะเอาจริงๆมันก็จะเป็นวัยวัยคนวัยแห่งความสดใส วัยแห่งความแบบ likeable relate ได้อะไรเงี้ย ก็จะได้บทในช่วงแรกๆเนี่ยพอลล่าก็จะได้เล่นอะไรที่มีความน่ารักน่ารัก แต่จริงๆเบื้องหลังหลายอันน่ะไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลยอย่างเช่นอ่ะชิชาสาวน้อยมหัศจรรย์เนี่ย ยังจำได้เปล่า ว่า ชุดที่ใส่อยู่ตอนนั้น
<laughs> เป็นชุดที่ใส่ยากมาก เป็นชุดแบบชิ้นเดียว แล้วก็ชุดชิ้นเดียวนี้
อ่า
ประกอบด้วยแบบแขน แขน เอวเข่า
อ่า
ขา แขน คือแบบมีแบบหลายจุดมาก
อ่า
แล้วจะเราจำได้ <laughs> จะเข้าห้องน้ำทีนึงนี้ต้องแบบว่าถอดเยอะมาก ใช้เวลานานมาก
อ่า
ก็เลยจะเป็นแบบ ถ่ายแปดเดือนจำได้ว่ารู้สึกว่าถ่ายนานมากถ่ายแปดเดือน
เออ
แล้วก็จะเป็นแปดเดือนที่เราจะแบบเหมือนเขา สวัสดิการก็จะเอาน้ำมาให้แล้วก็จะแบบอยากกินมากเลยแต่แบบ แบบ
มันฉี่มันไปเข้าห้องน้ำลำบากเนี่ย
ขี้เกียจถูกต้องขี้เกียจก็รู้สึกว่าเหมือนอั้นอั้นมาประมาณแปดแปดเดือนจนแบบว่าช่วงแบบสุดท้ายก่อนจะก่อนจะแบบปิดปิดกองมีวันหนึ่งแบบ เกือบ faint เลยแล้วก็ไปเข้าโรงพยาบาลปัสสาวะอักเสบ
เพราะเพราะจริง
เพราะว่าเขาบอกเหมือนอั้น
เพราะว่าชุดชมพูแบบชมพูตอนนั้นแต่งอันนั้น
ถูกต้องเขาบอกว่า อั้นฉี่มาหรือเปล่าแล้วแบบประมาณแปดเดือน คือแบบขี้เกียจมาก
เออ
มันแบบวุ่นวายมากแต่ anyway สนุกมากค่ะเรื่องนี้
เออ เหมือนแบบกึ่งกึ่งแฟนตาซีนิดนึงใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะ
คราวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพอพอลล่าจริงๆภาพก็ดูเป็นผู้หญิงน่ารักเป็นผู้หญิงที่มากับความสดใส แต่ว่าเวลาถ่ายหลายๆงานที่ได้รับอะ ไม่ได้เสริมความสดใสเราเลย เช่น พระเด็กเสือไก่วอกและรักจังเนี่ยซึ่งเขาเอาคนอย่างนี้ที่ผ่องแผ้วนพคุณนี่ไปอยู่ในป่าในเขาอย่างเงี้ยเลย ถ่ายในป่าทั้งสองเรื่องเลยอะ
ใช่
ต้องไปกินอยู่ในนั้นไหมฮะคือไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นไหม
ก็ ก็อยู่ที่นั่นเลยนะแต่ก็สนุกเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบผจญภัยมากและชอบ nature ก็เลยแบบได้ได้ทางค่ะได้ค่ะ
ไม่เหรอเออ อ่าอ่า อย่างรักจังนี่ภาคเหนือใช่ปะ
ใช่ค่ะเราได้ไปที่ที่แบบสวยมากเยอะมากแล้วจำได้หลังจากที่ถ่ายรักจังเสร็จ
เออเออเออ
location ที่เราถ่ายก็แบบดังไปเลยเหมือนคนชอบไปที่นั่น
ค่ะ เลย สมมติตอนนั้นนะเข้าห้องน้ำยังไงอะ หรือว่าอั้นเหมือนเรื่องนู้น
<laughs> น่าจะมีอันบ้างค่ะ
<laughs>
อ๋อหรือว่ารถตู้พาไปสักที่หนึ่งแล้วทุกคนก็เหมือนแบบไปเป็นรวมรวมกลุ่มถ้าจะไปทีหนึ่งเหมือนยกขบวนไปใครเหมือนเรียกกระดิ่งใครจะไปห้องน้ำค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า เหรอยกขบวน
ใช่เพราะเหมือนบางทีมันแบบอาจจะต้องขึ้นรถตู้ไปแบบเหมือนไปปั๊มหรือไปอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อ เออ อ่าอ่าออกไปทีเดียวกันแห่กันไป
ใช่คือแบบโอเค toilet break ใครจะไปเหมือนเหมือนโรงเรียน
ตายจากนี่ฉันไม่อยากจะนึกเลยนะถ้าสมมติรถคันนั้นน่ะขับขับไปอะแล้วแบบรถติดหรือรถเสียมันจะคือรถรถตู้ที่รวมคนปวดฉี่อยู่ประมาณสิบคนในนั้นน่ะ มันคือวันโลกแตกเลยนึงเหมือนกันนะแต่เรื่องหนึ่งที่เหมือน เป็นตำนานไปเลยทุกวันนี้คนก็ยังรอให้กลับมาอีกคอยกลับมาอีกเนี่ยเนื้อคู่ประตูถัดไปเนี่ยใช่ไหม ตอนนั้นทั้งสามภาค
มีสามภาคเหรอ
ทั้งประตูเนื้อคู่ประตูถัดไปเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครแล้วก็ Final Answer อะ
อ่ะฮะ
มันใช้เวลาถ่ายกันกี่ปีอะ
Don't quote me ห้าหกปีไหมใช่ไหม
ใช่ไหม
มีใครรู้ไหม
ประมาณหกปีใช่ปะ
ใช่เหมือนเราถ่ายกันหกปี
อันนี้จริงป่ะที่ สตูดิโอที่ถ่ายไว้รอบ แบบของของเนื้อคู่อ่ะ
ค่ะ
มันคือไปเหมือนไปเช่าหนึ่งชั้นแล้วเซตเป็นฉากทั้งหมด
ถูกต้องเลยหนึ่งชั้นในห้างที่แบบไม่ค่อยมีคน
เหรอ <laughs>
<laughs> แล้วก็เอาชั้นหนึ่งเลยแล้วก็เป็นแบบเหมือนสตูดิโอ
อ่า
ก็สะดวกดีแต่บางทีถ้าไปถึงเออเช้าเหมือนแบบตอนเช้ามากแล้วก็กลับดึกมากคือไม่เห็นพระอาทิตย์ทั้งวันเลยอะ <laughs> คืออยู่ข้างนอกบางทีเราต้องเราบอกเราเหมือนดอกไม้เราขอแบบยื่นหน้าออกไปแป๊บนึง
<laughs>
<laughs> ไปรับแสง
ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันอย่างนี้แต่ว่าสนุกมากถูกไหมเพราะว่า
ใช่ สนุกเพราะว่ากองเหมือนทุกคนแบบเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แบบเหมือนทุกคนไม่ใช่นักแสดงอย่างเดียวเหมือนพี่ทำเสื้อผ้า
ฮะ อืม
everyone everyone เป็นเพื่อนกันหมดก็จะแบบเหมือนคุยเม้าท์มอยกันเลยสนุกสนุกสนานมาก
ค่ะ ที่ที่รู้มาคือ ไปกองวันแรกอ่ะ ที่พอพอแล้วหลงทางจำได้ปะ
คือพระจำได้พระไปแล้วก็เหมือนตอนแรกแล้วก็บอกโอ๊ยไม่รถไม่ติดเลยรถไม่ติดเลยเพราะทางที่เราไปมันคือย้อนย้อนตอนนั้นเราถ่ายตรงนนทบุรีใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อย้อนย้อนโอ๊ยรถไม่ติดเลยเลยค่ะแต่ว่าไอ้ยูเทิร์นนี้กลับมานี่คือแบบเหมือนทุกคนเข้าเมืองรถติดมากรถติดมากจนเราหลงทางหรืออะไรก็ไม่รู้จนเราก็แบบว่าเหมือนแบบนั่งร้องไห้ในรถ
อ่าฮะ เออ
<laughs> นั่งร้องไห้ในรถเพราะแบบแบบเกรงใจทุกคนมากเพราะเราใส่มากแล้วหลงทางด้วยก็เลยแบบนั่งร้องไห้ในรถแล้วก็แบบให้คนมารับ
เออ <laughs> อันอันไหนนะอันไหนนะที่หลงทางแล้วข้ามสะพานอ่ะ
อันนั้นแหละ
ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำไปเลยอ่ะ
อันนั้นอันนั้นแหละ
แล้วจริงป่ะที่บอกเขาต้องกลับมาต้องนั่งเรือกลับมาจริงป่ะ
อันนั้นแหละ ไม่จำไม่เอาจริงๆจำไม่ได้แค่จำได้ว่าแบบร้องไห้แบบเกรงใจมากวันแรกด้วยเหมือนเราไปทำงานวันแรกแล้วจะแบบ am I gonna get fired <laughs> เขาจะเขาจะเปลี่ยนขวัญใจไหม
เออ
<laughs> แล้วตอนหลังไปถึงเขาบอกว่า ก็เป็นอีแหม่มแหละก็เป็นตัวขวัญใจเลยฉากนั้น
เออ
<laughs> คือเหมือนตัวตัวจริงเลย
โธ่กลับมาพอกลับมาปุ๊บก็นั่งนั่งร้องไห้แต่น้อยใจในโชคชะตาอย่างเงี้ยเหรอ
แค่แบบเกรงใจเกรงใจ เกรงใจเขา
น่าเห็นไหมแกเป็นของแพ้วอ่ะแกเป็นคนป่องแพ้วจากเนื้อในอ่ะจริงๆแต่เรื่องเนี้ยแบบเวลาอ่ะถ้าโอปอเขาปุกกี้ซันนี่ พี่เผือกอะไรเงี้ยเวลาเขาคุยกันแล้วเขาเล่นตลกกันนะ ถ้าถามตรงๆนะพพลาเข้าใจมุกของพวกเขาบ้างปะ
ไม่รู้ไม่ไม่ตลอด
อยากรู้ว่าเราจะทำอย่างไรอ่ะแบบ เวลาเราเราแก้ปัญหาอย่างไรเวลาเราไปอยู่ในในวงที่เขาคุยกันแล้วเขาขำแต่ว่ามีเราคนเดียวที่ไม่เข้าใจอ่ะ
ส่วนมากก็มึนไปเลยแล้วบางทีก็เขาขำอยู่แล้วตอนหลังหันมาขำเรา <laughs> ที่ไม่รู้เรื่อง
เอาเหรอ
มันก็เลยได้เหมือนตีวงสองรอบ <laughs> เหมือนบูมเมอแรง
เออเออเออเหมือนมี after shock
ใช่
เออเออ
after shock
เออนั่นเองเรื่องเรื่องนี้ถ่ายแบบ มันมีหลายคนมันมีหลายซีนมากในเนื้อคู่ประจบที่มัน ที่ตัดออกมาแล้ว พวก blooper อ่ะที่มันขำกัน
โอ้ blooper ได้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
จริงป่ะ
<laughs> ถูกต้อง
สำหรับสำหรับคุณพอลล่า เทเลอร์เองกับเรื่องนี้เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
หลุดขำไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
โหดูคนที่เล่นด้วยสิมันจะแบบไม่หลุดได้ไงแต่ละคนนี้แบบว่ามีหลุดเยอะมากยิ่งแบบว่าถ้าแบบ
อืม นะ เออ
เผือกหรือโบหรือคุณโฉมอะไรเนี่ยถ้าเขาอยู่ด้วยกันนะต้องแบบว่า
เออเนี่ย
เอ่อผูกเชือกรองเท้าหรืออะไรเงี้ยต้องต้องหาอะไรที่แบบว่า
เอาเหรอ เออเออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เทคนิคเทคนิคในการหลบขำของคุณมีอะไรบ้าง
ก็ต้องมีเหมือนหลบหน้าทำผมแบบว่าหันไปหาพี่ พี่โอปอลหรือคนอื่นคือมันมันต้องมีอ่ะหันกันเองหรืออะไรเนี่ยต้องมีแล้ว
เออ มันมีอาการอย่างนี้ไหมพระราที่แบบเหมือน เราอะ ตั้งใจจะไม่ขำแหละแต่พอเวลามันหันไปสบตา
มีตลอดมีบ่อยมากมีบ่อยมากจำได้เรื่องนี้เราถ่ายกันถึงแบบตีสี่ตีห้าบ่อยมากก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้แหละ
เพราะ
<laughs> I'm sorry <laughs> ก็มีมีเกิดขึ้นบ่อยค่ะแต่สนุกอันนั้นคือแบบความแบบสนุกของกองจริงๆเป็นแบบนี้ตลอดเลย
เพราะหลุดขำอะ เออ อืมอืม จริงหรือไม่ที่การ reunion เนื้อคู่เนี่ยลำบากเพราะซันนี่จริงหรือไม่
กรอกตาใส่เลย
<laughs>
เกิดมันเป็นแมวดีนะ <laughs> รู้ใช่ไหมที่เขาบอกว่า
เออเออ
เขาบอกว่าจะ retire ไปดูแมวเราจะได้เราแบบเหมือนมีงานเข้ามาแล้วเราต้องเล่นกับซันนี่แล้วก็ oh that's fun cool โอเคค่ะหันมาเขาโทรมาอีกทีอ๋อซันนี่ um retire แล้วเราแบบ <laughs> message ไปอะไรนะ คือเราไม่ได้งาน because of you นะ <laughs>
แรกๆที่ตอบมาว่าไงอะ
เลี้ยงแมวแล้วแบบเกิดมาเป็นแมวดีนะ
เนี่ย เออแต่มันเป็นแมวซันนี่รู้เรื่องอยู่บ้านแม่
ก็ Sunny what are you doing <laughs> แล้วเราก็ถามว่า retire retire จริงๆเหรอเขาบอกว่าก็ just for now I'm like for now คืออะไรอะงานมันมาตอนนี้ <laughs> จะ for now อะไร
เออโอ้แล้วเวลาอยู่บ้านเหมือนลุงแก่ๆคนหนึ่งเลยนี่
ใช่อะไรก็ไม่รู้
ถ้าจะมีอีกอะ ลงเรือไปกับเขาไหมแบบ จอยไหม
ไปค่ะกี่โมงคะอย่าไปรอที่ท่าเลย
<laughs> แล้วมันจะมีจริงป่ะเพราะนี่ก็เหมือนว่าได้ยินได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะ
โหได้ยินมาหลายกันหลายปีมากเลยเนาะ
เหรอ
<laughs> คุยกันมาหลายปีมาก
อะไรอย่างอย่างเราเจอมุกเราอย่างเราเราเจอมุกเจอเจอกี้อย่างเงี้ยจุงก็แบบ คงจะมีคงจะมีอะไรเงี้ยแต่มันก็คงจะไปเรื่อยอ่ะ
ถูกต้องนั่นแหละจะจะค่ะ
เออ ก็เลย
จะค่ะ
ยังไม่ confirm มันยังแบบแบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อน
ยังไม่คุณ ก็อยากทุกคนทุกคนคงมีใจอยากแหละแต่ว่าเหมือนกับว่าคนนี้ติดอันนู้น
อ่าอ่า
นู่นนี่อะไรอย่างเนี้ยมันยาก
มันไม่ได้นัดหมายรวมตัวกันได้โดยง่ายใช่ปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีอันหนึ่งที่อยากถามเอง
ได้ค่ะ
Amazing Race Asia ไปยังไงอ่ะ
รู้ไหมเป็นแฟนคลับของรายการนี้มากแล้วพอมาเห็นเขาถ่ายที่เมืองไทยแล้วแบบนั่งอยู่นั่งดูอยู่กับเพื่อนเพราะมันดังที่เมืองนอกมากแล้วเรานั่งดูอยู่แล้วแบบเฮ้ย
เออเออ อ่าอ่าใช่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 
Amazing Race Asia สมัครเลยแล้วก็ทำวิดีโอแล้วสมัครเลย
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้มาชวนเหรอ
ไม่ได้มาชวน
เลอ
พลาสมัครกับเพื่อนเพราะพลาชอบมากแล้วเราจำได้ปีแรกเราเรานั่งดูแล้วแบบเฮ้ย
เออ
represent Thailand คือ expat จากภูเก็ต what
ของของพลัสเป็นซีซั่นสองแล้วถูกไหมฮะอืมอืม
ของเราเป็นซีซั่นสองเราก็เลยแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยเราก็เลยไปสมัครเราพลาจำได้ปีพลาเล่นปีที่สอง ปีที่สามเขาบอกว่าปีที่สองอาจจะมีแบบสมัครแบบ ร้อยอีกคนน้อยมากคือคนไทยยังไม่ค่อยรู้จัก
เออเออ อ่าอ่าใช่ใช่
เขาบอกว่าปีที่สามเป็นพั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 นคน
เออเออการทำเทปออดิชั่นเราส่งไปอ่ะเรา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 พูดอะไรไปอ่ะเราเราพูดยังไงให้เราดูน่าสนใจ
แล็ปท็อปมาแล้วก็เปิดวิดีโอแล้วนั่งคุยกันบนเตียงแบบเนี้ย
เออ
เดี๋ยวต้องไปหาไม่รู้ว่ามีวิดีโอออนไลน์ไหมเขาอาจจะมีเคยเคยออกไปแต่ก็นั่งกันแบบนี้แล้วคุย
เออเออเออ
Hi Paul and Natasha We wanna do Amazing Race อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าพูดอะไรไปแต่ว่าเขาก็ติดต่อมา
เขาแล้วเขารู้มาก่อนไหมหรือว่าตอนตอนตอนเขาเขาได้ mention มาว่าเฮ้ยคุณเป็นเซเลบริตี้จากประเทศไทยแลนด์เหรออะไรเงี้ย
เราไม่ได้เราเพราะว่าพลาไม่ได้เสนอตัวว่าไปแบบนั้นแค่แบบว่าเหมือนแบบ
อ่าอ่า
we would love to join the Amazing Race อะไรประมาณนี้แล้วก็พลาแต่พอเหมือนเหมือนได้
ค่ะค่ะ
พอเขาเห็นแล้วเขาคงรู้แหละ
เออเออเออมีที่ยังจำได้แม่นๆไหมครับว่าอันไหนที่อุย
ใช่
รู้สึกว่าอันนั้นหนักมากจริงๆเออ
อียี่สิบสองเมือง ภายในแบบแค่ยี่สิบสี่วันอะคือแบบไปบางทีแบบวันหนึ่งอยู่สามประเทศ
เออ เออ
คือแบบความเหนื่อยมาก
เหรอไอ้เพราะฉะนั้นไอ้ที่ที่เราดูอ่ะที่บอกว่า
ใช่
เอ๊ะวันนี้สมมติสมมติวันเนี้ยเข้า pit stop ที่ สี่สี่ทุ่ม
ก็คือออกสิบโมงเช้า
ก็ออกสิบโมงเช้าเนี่ยคือมัน
ใช่เป๊ะเลยเขามีนาฬิกาติ๊กเลย
เหรอ
ถูกต้องเขาแบบ real time มากคือ real time มาก
เออ จำจำได้ไหมฉันเหมือนเหมือนต้องทำอะไรปีนอะไรสูงสูงสักอย่าง
ใช่เคยคุยกันแล้วว่าใครไม่ชอบอะไรพลักบอกว่าพลักไม่ชอบคุยกับเพื่อนไว้แล้วเพราะบางทีมันจะมีเหมือนกับว่า
อ่าอ่า
มันจะมี clue ว่า who wants to take the plunge เพื่อนเราไม่ไม่อยากทำอะไรเกี่ยวกับน้ำพลักไม่อยากได้ความสูง
อ่าอ่า อืม เออ
เราเปิดอันนี้ who wants to take the plunge plunge ก็คืออาจจะเป็นน้ำหรือความสูงก็ได้
เออ เออ
อยู่นิวซีแลนด์ตอนแรกเพื่อนบอกว่าเฮ้ยน้ำเราบอกเฮ้ยไม่เราอยู่นิวซีแลนด์กระโดดแน่เลย
มันที่จำแน่เลยเออ
ถูกต้องแล้วก็ในสุดท้ายอ่ะก็ให้เพื่อนทำแล้วคือบันจี้จริงๆเพราะมันจะเฉลยตอนเราเปิดแต่เราต้องตัดสินใจแล้วว่าเป็นใครแล้วห้ามเปลี่ยน
เออ เออ เออ
แล้วตรงนั้นแหละที่จะทำให้คนแบบเหมือนไปต่อไม่ได้หรือต่อได้ไงมันเหมือน
อ่าอ่าหรือว่าเกมพลิกช่วงเกมพลิกมันคือตรงนั้น
ถูกต้อง โชคดีมากโอ้น่ากลัว
<laughs> นึกภาพถ้าถ้าเราต้องไปกระโดดเองจริง
ต้องให้คนผลักแล้วล่ะ ให้ให้เพื่อนผลักเลยได้ไหมไม่รู้กลัว
เออเออ เออ อย่างตอนเป็นวีเจของชนวีอ่าน่าจะประมาณแล้วเป็นรุ่นแรกๆเลยถูกปะ
ชั้นวี ถือว่าเป็นรุ่นแรกไหมอาจจะเป็นรุ่นที่สองมั้ง
ถัดจากพวกพี่ถัดจากพวกพี่เอิร์ธถัดจากนี้ใช่ป่ะฮะ
ถูกต้องอันนั้นถือว่ารุ่นแรกเลยแบบพี่ลูกเกดอะไรอย่างเนี้ยพลัดพลัด
อ่า อ่าอ่า
after that <laughs> ไม่เหลือ
แล้วตอนนั้นจำได้มันจะรับผิดชอบรายการอะไรอยู่อ่ะ
twelve plus V plus
<laughs> คือจริงๆอ่ะรายการเนี้ยเคยเอาวันนั้นตอนนั้นมีมีพี่ต้ามีลูกเกดมีพี่ปาล์ม
แล้วไม่เอาเรามาด้วย
ตอนนั้นเธอยังอยู่ต่างประเทศอยู่เลยเสียดายมากอะไรนะ
โอเคก็ได้ ไม่ส่งตั๋วมา
จำได้สัมภาษณ์ชนะวีได้เปล่าว่ามันสนุกมากเลยแล้วก็ทุกคนเออ
เฮ้ย ถ่ายใหม่มาด้วย
อะไร
<laughs> part two ค่ะ part two
สิบสิบปีเลยเหรอฮะ
พลาดทำสิบปี
เหรอ
ถือว่านานมากเลยนะ
แต่ถึงจะทำเป็นวีเจสิบปีก็ยังยืนยันว่าจะขอไม่เป็นพิธีกรอะไร
พลาดเป็นเอาจริงๆเป็นพิธีกร ไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นพิธีกรได้ไง
ทำไม
<laughs> ไม่รู้เป็นได้ไง
ทำไมถึงคิดอย่างนั้นทำไมถึงคิด
เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ยืนต่อหน้าคนแล้วก็ขี้อายคุยแบบนี้ได้
เออเออเออ
แล้วก็พลาจำได้ตอนไป casting เลยนะ
อืมอืม
เข้าไป casting แล้วแบบเหมือนกับว่ายืนแล้วแบบ Hi the next ขอโทษค่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง
เออเออเออ
Hi, the next song is gonna ขออีกทีนะคะ <laughs> you know แบบทำไม่ได้จนแบบพี่พลาทำไม่ได้เขาก็เลยเอาเก้าอี้แล้วมานั่งคุยแบบนี้แล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็พลาได้จากการแบบนี้
เออ เออเออ อ๋อนั่นคือจากออดิชั่นเหรอเออเออเออ
ถูกต้องอันนั้นคือ audition ของพลาพอพลาไปเจอพี่พิกเอ่อที่เบื้องหลังเขามาถ่ายหนัง เก้าเก้าเก้าเพราะตอนนั้นมีเอ่อพิธีกรคนนึงชื่อพี่เจนีนจำได้
เออเออ เออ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 
วีเจเจนีนเขามาแบบมาถ่ายหนังด้วย แล้วเขาก็มาเจอพลาแล้วก็คุยแล้วก็คุยอย่างนี้กัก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 แล้วพอแบบเรียกไป casting คือเหมือนบุคลิกเป็น Channel V
เออ
แต่ว่าพูด
ไม่ได้หรอก
<laughs> ไม่ได้
อีกอย่างที่อันนี้ที่ชอบมากเลยคือ คุณมีอยู่ช่วงนึงอ่ะที่นักแบบศิลปินแทบจะทุกคนต้องมีพอลล่า เทเลอร์เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ
พลาชอบเล่น เอ็ม วี มากรู้ไหมทำไม
เหรอ ทำไม
เพราะว่าอย่างที่บอกพลาเป็นคนที่คุยไม่เก่งถ้าบอกว่าห้าสี่สามสองพูดแล้วจะ
อืม
ถ้าเหมือนพูดแบบนี้ตอนซ้อมนี่โอ้โหพริ้วเลยอะพอแบบ action คือแบบมันจะทำไม่ได้ ก็เลยแบบว่าเอ็ม
อืม
วี จะไม่ค่อยมีการพูด <laughs> จะชอบมากเข้าทางเลยค่ะ
ก็ acting acting ท่าทางไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องคิดมากส่วนมาก
เออ
ซีนไหนที่มีพูดเยอะ การ acting จะลดลง
เออ
อันไหนที่แบบไม่มีการพูด acting แบบชนะรางวัลได้
แต่บางอันเนี่ยอย่างเพลงของพี่ปานธนพรอ่ะ อีกด้านของนางมารร้ายอย่างเงี้ยเออเออ
โอ้ยชอบเรื่องนั้นมาก That's a good one.
เพราะอะไรเพราะอะไร
จริงๆ อย่างที่บอกเป็นคนที่ชอบเล่น เอ็ม วี มาก เพราะว่าเพราะว่าไม่ส่วนมากจะไม่ต้องพูด
เออเออ ต้องพูดอ่ะแต่อันนี้ต้องพูดนี่จำได้ว่า
แต่ว่าไม่ได้แต่มันแบบ เอ็ม วี มันจะแบบง่ายกว่า
เออเออ
It's มันไม่ได้เหมือนแบบถูกต้องค่ะสั้นๆได้ก็ท่องไป
สั้นๆเออเออเออ
<laughs> ก็ท่องไปค่ะ
<laughs> ไม่จำได้ว่า เอ็ม วี เพลงเซ็กซี่ของพาราดอกอะดูเนี่ยที่พวกนี้จำได้อยู่นะที่เล่นฮูลาฮูปป่ะจริงป่ะที่ถ่ายเช้าตรู่มากอันนั้น
เช้ามากค่ะ
<laughs> แล้วเนื้อป่ะทั้งเพลงไม่ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรมากเลยก็คือว่าขายความสดใสของพอลล่า เทเลอร์ในการอ่ะเล่นฮูลาฮูปอย่างเงี้ยแต่เขาให้ถ่ายแบบเหมือนหกโมงเจ็ดโมงจริงๆป่ะ
ใช่ อันนั้นก็ปกติแหละ ก็แบบทุกทุกกองอ่ะ
หรอ
it's like ก็ถ่ายเช้า
เมื่อถ้าถามจริงๆอย่างเงี้ยมันมันหกโมงอะเนาะมันเจ็ดโมงอะเนาะเราสดใสได้เลยตั้งแต่ตั้งแต่
เรามีความสุข
เออ
เราสนุกค่ะ
เออเออ นั่นสิแบบแบบเอาจริงๆนี่อยากรู้เพราะว่าจากถ้าโดยทั่วไปอ่ะกว่าจะบิวให้เราตื่นแล้วก็พร้อมที่จะ fresh จริงเนี่ยมันก็คือจากสิบโมงมันยังต่ำอ่ะ <laughs> แต่อย่างนั้นนะเราพลัง boost ตัวเองยังไงให้มันโอเคคลิกแล้วเราสามารถ fresh ได้เลย
จริงๆแล้วเอามันเหมือนกับว่าการที่เรา enjoy ในสิ่งที่เราทำมันก็เลยทำให้มันแบบเหมือนพอถึงแล้วเราตื่นเต้นอะแล้วแบบ I'm so excited อะ
อืม อืมอืมเออเออ
ใช่มันก็เลยมาแบบนั้น
ดีจังเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะเนาะช่วงที่พลาหายไปจะแบบไปมีน้องไปไปดูแลครอบครัวอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ก็คือไม่ได้ มันมีการแสดงหรือไม่ได้มีงานเลย
มีบ้างแต่น้อยใช่ค่ะ
เหมือนโผล่มาเป็นแบบ อย่างในอย่างในตุเซียนเดอะเฟก
ใช่แล้วก็มีแล้วก็มีเอ่อมีทำซีรีส์กับพี่มาเดี่ยวด้วยกับวุ้นเส้น Club Friday อันนึง
ใช่ป่ะ อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็มีแบบนิดๆหน่อยๆค่ะ
เออ ซึ่งมันก็เลยทำให้แบบหลายๆคนก็คิดถึงนะเนาะว่าเมื่อไหร่พอลล่าจะกลับมามีผลงานหรือมาเล่นหนังหรือมีอะไรให้เราหายคิดถึงกันสักทีซึ่ง
ทาดา
มีแล้วจ้าตอนนี้ ซึ่งดูดูจากใน trailer แล้ว เฮ้ยเป็นหนังไซไฟ
ใช่ค่ะคิดว่าเป็นแนวที่เราไม่ได้คุ้นเคยเลยเป็นแนวที่แบบเอาจริงๆนะแบบว่า
เออเออเออ
เป็นนัดเอ่อเจอพี่มาเดี่ยวแล้วเขาเล่าเรื่องเรื่องให้ฟังเหมือนเขาเขาเหมือน passionate มากกับเรื่องนี้แล้วเหมือนกับว่าโอเควันที่เราคุยกันแล้วเรา
อืมอืม
say yes แล้วเขาเขียนบทอะคือเหมือนแบบไปเรื่อยๆเลย
อืม
เมื่อไหร่บทจะเสร็จคะอ๋อพี่มาเดี่ยวเขียนเรื่อยๆจนทางทีมงานต้องบอกว่าต้องหยุดได้แล้วแล้วเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบมันเป็นโลกที่อยู่ในหัวพี่มาเดี่ยวมากคือเก่งมากทุกอย่างคืออยู่ในหัวเขาแล้วบางทีแบบหน้าฉากก็จะเป็นแบบนี้โอ๊ยคิดขึ้นมาใหม่
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยตลอดเวลาแล้วว่าเพราะว่ามันเป็นไซไฟมันก็สามารถ
เออเออ
แล้วซีจีมันก็สามารถ
มันมันจินตนาการเออ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลย
อ๋อเหรอแสแสดงว่าตอนที่พารารับเล่นน่ะมันยังเป็นแค่โปรเจกต์เลยบทยังบทยังไม่มาเลยแต่เรามั่นใจแล้วอย่างนี้
ถูกต้อง ใช่เหมือนเขาเล่าเรื่องคร่าวๆแล้วก็แบบโอเค
อ่าค่ะค่ะ
that sounds interesting ก็ได้แต่ว่าความอินของเขาคือแบบมันจะเป็นแบบนี้โอ้ใหญ่โตมาก
อืมอืม
I'm like okay that sounds good ได้ได้ค่ะอะไรอย่างเนี้ย
เออ เพราะเพราะนี่ยังยังเห็นอยู่เลยว่า ปกติเวลา trailer อย่างเงี้ย แต่ trailer หนังเงี้ยเวลาจะบอกว่าผู้กำกับคือใครเงี้ยมันก็จะบอกว่า film by หรือ directed by แต่นี่เราเห็นว่าใน trailer เขียนว่า from the vision of มาเดี่ยวอะ
ถูกต้อง
มันต้องใช้คำนี้เลยถูกไหมว่าเป็น vision ถูกไหม
ถูกต้องเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าพี่มะเดี่ยวเองยัง ให้มันอยู่บนกระดาษไม่ได้
อืมอืม
คือมันอยู่ในหัวเขาจริงๆแล้วก็ถ้าปล่อยเขานะเขาบอกว่าเขาคงเขียนสคริปต์นี้ไปอีกแบบหลายปีมากหรือว่าสามารถมีได้หลายตอนมากเพราะว่ามันมันเป็นโลกในหัวเขามากเลยอะ
อืมอืม อืมอืม ฮะ อ่าฮะอ่าฮะแต่เนี่ยความมาเดี่ยวอะก็ค่อนข้างเชื่อแหละว่า
ใช่
ว่าบางที ตั้งแต่เรารู้จักเขามาเขาจะมี story ในหัวเขาที่เหมือนบางครั้งอะ เหมือนถ่ายเป็นคำไม่ได้อะมันพูดเป็นคำไม่ได้มันต้องถ่ายมาเป็นภาพอะไรเงี้ย
จริง
ใช่ก็ก็ก็เชื่อว่าเพราะฉะนั้นแบบจากที่เขียนบอกว่า it's a vision of มาเดี่ยวเนี่ยก็เราจะได้ไปเห็นว่านี่ไม่ใช่การเล่าเรื่อง มันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องแล้วแต่มันเป็นการถ่ายทอดแบบ วิสัยทัศน์หรือภาพในหัวออกมาจากจินตนาการทั้งหมดนั่นเองเออนั่นนี่นี่ก็เป็นผู้กำกับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนแบบ
ใช่ค่ะ
ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพได้ดีมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรสชาติใหม่ ให้กับคนที่ชอบดูภาพยนตร์หรือคนรักหนังไทยด้วยอ่ะได้ดูวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่สิบสองกันยาค่ะ
โอเคอ่ะฝากด้วยนะคะทุกโรงภาพยนตร์กับตาคลีเจเนซิสนะคะ
เจอกัน เย้
ก็ที่ขอบคุณมากขอบคุณที่ที่มาคุยกันแล้วก็เอาจริงๆเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
รออยู่จริงๆนะ
หรอ
เออ
ไปต่อสายกันเลยไหม
ได้สิ
เชียร์กันเลยไหม
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆสำหรับสำหรับถ้าถ้ายุคยุคพวกเราเนาะ ก็จะพูดได้ว่าโตมากับเนื้อคู่อ่ะก็จะมีบทบาทและมีความสำคัญกับการเขาเรียกว่า ฟูใจ แบบมันคือหนึ่งความสุขในในช่วงที่เรากำลังโตมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ บอกไว้ตรงนี้ว่ารอการ reunion อยู่นะคะ
รอด้วยค่ะ
เย
<laughs> เย้
้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพลามากนะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีใครมาพูดคุยในเรื่องที่มันทำให้เราย้อนกลับไปทีไรก็มีความสุขทีเราติดตามได้ใน Once Upon a Good Time นะคะห้าโมงเย็นทาง GoodDay Podcast นะคะวันนี้ขอให้ทุกๆคน Have a good time กันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปทำงานเมื่อปีที่แล้ว แล้วมีเอ่อทีมแบบเหมือนแบบช่างแต่งหน้านู่นนี่นั่นเปิดเพลงประกอบหนังเรื่องนี้ซึ่งมันดังมากตอนนั้น
ค่ะ อ่า เออจอห์นนี่อันวาจอห์นนี่อันวา
ถูกต้องค่ะเขาก็เปิดในในกองทุกคนก็แบบว่าร้องตามทุกคนก็แบบโอ้ยชอบจังเพลงนี้อะไรเนี้ยแล้วมีน้องคนหนึ่งที่ร่วมงานด้วยเขาบอกว่าหนูยังไม่เกิด
มันถึงวัยแล้วว่าพอละ
I'm like เออ
มันถึงวัยแล้วว่าที่
<laughs> Oh I'm like oh my god.
<laughs>